เครื่องบินมากกว่า 10 ลำของกองทัพอากาศอิสราเอลได้เข้าร่วมการโจมตีกรุงโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์โดยใช้จรวดมากกว่า 10 นัดซึ่งทั้งหมดได้โจมตีอาคารที่เชื่อว่าเป็นที่รวมตัวของผู้นำกลุ่มฮามาสภายในไม่กี่วินาทีการรวมกลุ่มของผู้นำต่างๆเหล่านี้กลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้อิสราเอลสามารถโจมตีและกำจัดกลุ่มผู้นำได้อย่างง่ายดายด้วยงานข่าวกรองที่แม่นยำซ้ำรอยครม.ของกลุ่มฮูตีที่โดนสอยนับ10รายในการถล่มเพียงครั้งเดียว อิสราเอลสุดระห่ำถล่มผู้นำฮามาสในกาตาร์คาเมเนอีเงียบกริบเพื่อนโดนสอยแทบจะหมดแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์ในตะวันออกกลางกันอีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางตอนนี้ที่ฮือฮาและดูเหมือนเป็นข่าวเกรียวกราวมากที่สุดนั่นก็คือการ เปิดปฏิบัติการของกองทัพอากาศอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งแต่เหตุการณ์ในการเปิดปฏิบัติการกองทัพอากาศอิสราเอลในครั้งนี้เนี่ยครับบินไกลไปโน่นเลยนะครับไปถึงกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ท่านผู้ฟังครับการไปโจมตีกลุ่มผู้นำฮามาสที่กำลังรอการประชุมที่จะประชุมกับสตีฟวิตคอฟนี่แหละครับผู้แทนของทรัมป์นี่แหละครับในเรื่องของการเจรจาเรื่องตัวประกันเรื่องการยุติเหตุการณ์ในฉนวนกาซากลายเป็นว่าการรวมกลุ่มกันของกลุ่มผู้นำฮามาสนี่แหละครับที่ยังหลงเหลืออยู่ปัจจุบันนี่แหละครับมันกลายเป็นจุดอวสานอีกครั้งหนึ่งของการรวมตัวกันท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้การรวมกลุ่มกันรวมตัวกันของคณะรัฐมนตรีของเยเมนซึ่งเกิดขึ้นนี่แหละครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็กลายเป็นเหตุการณ์ครั้งนั้นมันทำให้คณะรัฐมนตรีของกลุ่มฮูตีนี่แหละครับในเยเมนนั้นต้องดับดิ้นไปกว่า12 คน 12 คนในเหตุการณ์ครั้งนั้นมีรอดอยู่ 4 คนเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นซ้ำกับกลุ่มฮามาสที่กำลังจะมีการรวมตัวกันประชุมกันในเรื่องของการเจรจาที่จะเกิดขึ้นกับสตีฟวิตคอฟผู้แทนของสหรัฐอเมริกากลายเป็นอวสานของกลุ่มผู้นำฮามาสรุ่นสุดท้ายนะครับซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าคนที่กลายดูเหมือนว่าจะมีดูเหมือนจะวิตกกังวลมากที่สุดตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นคาเมเนอีเลยแหละครับเพราะว่าตอนนี้ผู้นำต่างๆที่อยู่ในกลุ่มอยู่ในเครือข่ายของเขาเนี่ยแหละครับที่ร่วมกันในการสถาปนาความแข็งแกร่งของอิหร่านในตะวันออกกลางตอนนี้ดูเหมือนมันดับดิ้นไปทีละคน2คนทีละ10คนจนแทบจะหมดสิ้นเลยแหละครับเหลือเฉพาะคาเมเนอีคนเดียวเลยแหละครับตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่กลายเป็นหัวเดียวกระเทียมลีบลูกน้องตอนนี้ดับดิ้นกันหมดกลุ่มฮามาสนี่แหละครับกลายเป็นผู้นำรุ่นท้ายๆรุ่นสุดท้ายเลยแหละครับที่ถูกเด็ดหัวไปในเหตุการณ์เมื่อวาน ท่านฟังครับประถมบทของเหตุการณ์ในตะวันออกกลางมันเริ่มขึ้นตั้งแต่โน่นเลยแหละครับวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 ท่านผู้ฟังครับคลิปวิดีโอขณะที่ชาวอิสราเอลกำลังถูกสังหารหมู่ในงานเทศกาลดนตรีติดชายแดนใกล้ฉนวนกาซาเนี่ยครับท่ามกลางผู้นำกลุ่มฮามาสได้สวดมนต์เพื่อเฉลิมฉลองจากที่ปลอดภัยในเมืองโนฮาประเทศกาตาร์ขณะที่เหตุการณ์สังหารหมู่มันเกิดขึ้นทางโทรทัศน์ซึ่งคลิปวิดีโอที่เรานำเสนอให้เห็นนี่แหละครับเราจะเห็นนะครับว่ากลุ่มผู้นำฮามาสนั้นแสดงความยินดีในการปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในวันที่ 7 ตุลาคมภายหลังเหตุการณ์วันที่ 7 ตุลาคมนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็น ละครเรื่องยาวที่ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันนี้มันทำให้มีผู้เสียชีวิตมากเกินหลายหมื่นคนจากเหตุการณ์ที่ประชาชน ชาวอิสราเอลนี่แหละครับต้องเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นกว่า 1,200 คนท่านผู้ฟังครับหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นนี่แหละครับความไม่สงบและก็การล้างแค้นของอิสราเอลมันจึงเริ่มขึ้นหลังจากเหตุการณ์การตอบโต้ของอิสราเอลนี่แหละครับซึ่งวันแรกเกิดขึ้นตั้งแต่ 8 ตุลาคมจนถึงปัจจุบันแล้วนะครับกว่า 1 ปีแล้วนะครับปฏิบัติการถอนแค้นของอิสราเอลนั้นยังไม่สิ้นสุดและบุคคลที่ถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นี่นะครับก็คือคาเมเนอีนี่แหละครับสมาชิกที่เขาสนับสนุนตอนนี้ล้มลงทีละคน2คนคาเมเนอีเองตอนนี้ก็กลายเป็นเป้าหมายเช่นกันทำให้เขาเนี่ยแหละครับต้องแอบตัวหาที่หลบภัยซ่อนในรูไม่สามารถปรากฏตัวได้ไม่สามารถสื่อสารได้การที่เขาติดต่อสื่อสารหรือว่าการที่เขาแสดงตัวตนแสดงจุดพิกัดนี่แหละครับมันอาจจะกลายเป็นลมหายใจสุดท้ายของเขาถ้าเขาปรากฏตัวต่อสาธารณะ สำหรับปฏิบัติการของกองทัพอากาศ IDF อิสราเอลครั้งนี้เนี่ยครับมีการใช้เครื่องบิน F-15 10 ลำมีการใช้ขีปนาวุธกว่า 10 นัดในการโจมตีเป้าหมายซึ่งมันก็เป็นอาคาร ห้องแถวนี่แหละครับซึ่งก็ถือว่าเป็นที่รวมตัวกันของผู้นำกลุ่มฮามาสซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในไม่กี่วินาทีนี่ครับการรวมกลุ่มกันของผู้นำต่างๆเหล่านี้มันกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้อิสราเอลนี่แหละครับสามารถโจมตีและกำจัดกลุ่มผู้นำต่างๆเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายด้วยงานข่าวกรองที่แม่นยำเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอเมริกาบอกกับ สำนักข่าว Axios นะครับว่ารัฐบาลทรัมป์ได้รับแจ้งจากอิสราเอลเกี่ยวกับปฏิบัติการโจมตีดังกล่าวซึ่งเกิดขึ้นที่เมืองหลวงของกาตาร์ด้วยขีปนาวุธนี่แหละครับแต่ปรากฏว่าขณะที่มีการแจ้งข่าวนั้น
ישר אחרי נרוץ לזמני הזאת
อาวุธมันได้ถูกยิงไปแล้วเพราะนั้นมันก็เลยไม่มีประโยชน์ใดๆ ที่จะไปขัดขวางปฏิบัติการดังกล่าวอันนี้ก็คือคำอ้างของทางฝั่งอเมริกาปฏิบัติการการโจมตีในกาตาร์ในครั้งนี้นะครับมีแนวโน้มว่าดำเนินการโดยกองทัพอากาศอิสราเอลจากน่านฟ้าของซีเรียซึ่งมันก็สอดคล้องกับเหตุการณ์การโจมตี ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เมืองรวมถึงสถานีเรดาร์ในเมืองคาตาเกียนะครับของซีเรียตอนกลางของอิสราเอลที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ซึ่งมันมีข่าวลือนะครับว่ากองกำลังนั้น ซึ่งดูเหมือนว่าพื้นที่ศูนย์เรดาร์แห่งนี้เนี่ยนะครับมันเป็น กองกำลังติดอาวุธของซีเรียและตุรกีร่วมกันในการดำเนินการตามแถลงการร่วมที่ออกมาเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลและรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลแคทเลยครับระบุนะครับว่าการโจมตีผู้นำกลุ่มฮามาสที่กรุงโดฮาในครั้งนี้เนี่ยนะครับเพื่อตอบโต้การโจมตีของผู้ก่อการร้ายในเยรูซาเล็มซึ่งมันก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต6รายและบาดเจ็บ26คนซึ่งก็เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนี่เองเลยครับมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่หลังการโจมตีอย่างโหดเหี้ยมที่เยรูซาเล็มนี่เลยครับเนทันยาฮูจึงสั่งให้หน่วยงานความมั่นคงทุกแห่งเตรียมพร้อมสำหรับรับมือความเป็นไปได้ที่จะขัดขวางกลุ่มฮามาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็สนับสนุนมาตรการนี้จนมาถึงบ่ายวันอังคารนี่เลยครับจึงมีการตัดสินใจกันนะครับจากงานข่าวกรองที่แม่นยำนี่เลยครับว่า ผู้นำกลุ่มฮามาสเนี่ยเลยครับผู้นำหลายระดับกำลังจะประชุมกันที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะครับเมื่อระบุพิกัดเป้าหมายชัดเจนปฏิบัติการการโจมตีจากกองทัพอากาศบินไกล 1,800 กิโลเมตรจึงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ฟังครับภายหลังการโจมตีเนี่ยนะครับภาพชัดเจนของอาคารที่ก่อนหน้านี้มันถูกกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีในกรุงโดฮาเลยแหละครับเมืองหลวงของกาตาร์โดยภายในแต่ละชั้นดูเหมือนว่ามันจะถูกทำลายจนหมดสิ้นแสดงให้เห็นนะครับว่าไม่น่าจะมีใครรอดชีวิตจากการโจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลในครั้งนี้รายงานเบื้องต้นระบุนะครับว่าคาลินอันไฮยาหัวหน้าคณะกรรมการเมืองของกลุ่มฮามาสถูกสังหารพร้อมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงอีกหลายคนในเหตุการณ์โจมตีอย่างแม่นยำของอิสราเอลที่สำนักงานใหญ่ของกลุ่มฮามาสนะครับในกรุงโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์ในครั้งนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าทางกลุ่มฮามาสเนี่ยครับจะออกแถลงการณ์นะครับว่าผู้นำต่างๆเหล่านี้ยังปลอดภัยดีแต่คนที่เสียชีวิตนั้นไม่ใช่ผู้นำระดับกลุ่มใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ฟังครับเชื่อไหมครับว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นในกาตาร์ภายใต้เขตอิทธิพลของฐานทัพขนาดใหญ่อันดูเดตของอเมริกาซึ่งคงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่อเมริกาจะไม่รับรู้ถึงการมาของเครื่องบินอิสราเอลถึง10ลำก่อนหน้านี้ในสงคราม12วันเนี่ยนะครับระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านฐานทัพแห่งนี้เนี่ยนะครับก็เคยถูกโจมตีจากอิหร่านมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ระบบป้องกันแพทริออตเนี่ยแหละครับก็สามารถป้องกัน ฐานทัพอากาศแห่งนี้เอาไว้ได้นั่นหมายความว่าอเมริกาเนี่ยนะครับรับรู้ทรัมป์เองก็รับรู้การประสานงานจากการประสานงานล่วงหน้าแม้เขาจะออกมาปฏิเสธภายหลังก็ตามแต่การกำจัดผู้นำกลุ่มฮามาสเนี่ยครับชุดสุดท้ายนี่นะครับที่ยังหลงเหลืออยู่มันจะทำให้สถานการณ์ในกาซาตอนนี้เนี่ยครับมันอาจจะสงบเร็วขึ้นและความต้องการของทรัมป์และอิสราเอลในการยึดครองกาซามันก็จะเร็วขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้อิสราเอลสั่งประกาศอพยพชาวปาเลสไตน์กว่า2ล้านคนออกจากฉนวนกาซาโดยด่วนนะครับอิสราเอลและทรัมป์กำลังจะครอบครองดินแดนปาเลสไตน์ซึ่งถือเป็นการบุกยึดดินแดนซึ่งหน้าอีกครั้งหนึ่งของอเมริกาและอเมริกาเนี่ยนะครับกำลังจะไปยึดเวเนซุเอลาในไม่กี่วันต่อจากนี้ไปขณะที่ทางฝั่งอิสราเอลเนี่ยนะครับภายหลังจัดการกลุ่มฮามาสนะครับจนสงบและยึดพื้นที่กาซาได้นะครับเป้าหมายต่อไปของอิสราเอลมันก็คืออิหร่านนี่แหละครับไม่รอดแน่นอนการเด็ดหัวผู้นำโดยเฉพาะคาเมเนอีนี่นะครับซึ่งตอนนี้เหลือเขาคนเดียวแล้วแหละครับกำลังเดินทางมาถึงรวมถึงผู้นำหัวหน้าหน่วยกองกำลังต่างๆของอิหร่านตอนนี้จึงห้ามรวมตัวกันห้ามติดต่อสื่อสารกันเพราะจะกลายเป็นเป้าหมายการโจมตีของอิสราเอลได้การติดต่อสื่อสารการใช้โทรศัพท์สมัยใหม่นี่นะครับมันเป็นการระบุพิกัดตัวเองชัดเจนเพราะนั้นมันทำให้ต่อจากนี้ไปนี่แหละครับผู้นำของอิหร่านนี่แหละครับอาจจะไม่สามารถติดต่อสื่อสารระบุตำแหน่งตัวตนของแต่ละกันและกันได้แต่ถ้าเผื่อไม่ประชุมกันไม่หารือกันแล้วมันจะวางแผนกันได้ยังไงนี่ก็คือความยากลำบากของผู้นำหน่วยทหารต่างๆของอิหร่านรวมถึงคาเมเนอีเลยแหละครับซึ่งต่อจากนี้ไปเมื่อไม่ประสานงานกันได้แล้วมันจะหาทางป้องกันอิสราเอลที่จะบุกโจมตีได้ยังไงขณะเดียวกันถ้าเผื่อมีการติดต่อสื่อสารกันการนัดแนะที่จะประชุมกันนี่แหละครับมันก็จะกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีจากทางฝั่งกองทัพอิสราเอลเหมือนกันในการที่หน่วยมอสซาดหรือว่าหน่วยงานความมั่นคงข่าวกรองของอิสราเอลที่มีความแม่นยำนี่เลยครับแทรกซึมไปทุกจุดเพราะฉะนั้นแค่เป้าหมายเล็กๆสัญญาเล็กๆน้อยๆนี่เลยครับมันกำลังจะอาจจะกลายเป็นหายนะของผู้นำทางทหารของอิหร่านแต่ละคนก็เป็นไปได้ กลายเป็นว่าตอนนี้อิสราเอลนี่แหละครับกดดันทุกทางพลาดรวมกลุ่มกันเมื่อไหร่นี่นะครับมันจะกลายเป็นเป้าโจมตีรวมถึงคาเมเนอีด้วยถ้าเผื่อออกโผล่ออกมาจากรูเมื่อไหร่นี่แหละครับคาเมเนอีก็จะกลายเป็นเป้าโจมตีเหมือนกัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ